โชว์ลีลาเปลื้องผ้า ในรถไฟใต้ดิน เรามักจะพบคนหลากหลายรูปแบบในสถานที่อย่างเช่นรถไฟฟ้า หรือรถไฟใต้ดิน ข่าวฉบับเนี้ยพิสูจน์ได้ ผู้โดยสารบางรายโชคดีแบบไม่มีทางเลือกที่ได้รับรางวัลเป็นการชมการแสดงโชว์เปลื้องผ้าอารามจากหญิงนิรนามที่สวมถุงน่องสีดำรายหนึ่ง ผู้หญิงรายเนี้ยไม่เลือกที่รักมักที่ชัง เธอต้องการจะมอบของขวัญให้กับทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน เธอก็เลยเลือกเวทีเป็นตรงกลางรถก่อนจะเริ่มการแสดงเปี่ยมความเย้ายวน ผู้โดยสารคนอื่นๆต่างก็รู้สึกสับสน บางคนถึงกับลุกหนี แต่ดูเหมือนว่ามันจะยิ่งทำให้เธอชอบใจมากเข้าไปอีกแฮะ